โอ้โห นุ่มนะครับ ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ นี่ผม เลือกใช้หมูสามชั้นแบบนี้นะครับดูให้มันแบบเนื้อไม่ต้องเยอะไขมันก็ไม่ต้องเยอะนะครับดูให้มันแบบพอดีพอดีแบบนี้แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบสี่เหลี่ยมๆประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากนะครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนะผมใช้ทั้งหมดประมาณ1กิโลกรัมนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมาเตรียม ขิงนะครับอันนี้ก็ขิงก็หั่นเป็นแว่นๆนะครับกระเทียมทุบนะครับแล้วก็ต้นหอมทุบนะครับนะส่วนประกอบก็มีแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับจากนั้นนะครับก็มาตั้งกระทะนะครับผมจะใส่น้ำมันลงไปอันนี้ผมจะใช้น้ำมันหมูนะครับ นี่ก็เป็นน้ำมันหมูที่ผมเจียวเองเนาะใครอยากดูวิธีเจียวก็สามารถไปตามดูได้นะครับใส่น้ำมันหมูลงไปเยอะนิดนึงนะครับจากนั้นก็ตั้งไฟนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนครับผมจะใส่ หนังหมูลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ผัดหมูเลยนะครับ นี่ก็พยายามเอาด้านหนังหมูลงก่อนนะครับ อันนี้ก็ผัดใช้ไฟแรงไปเรื่อยๆนะครับให้หมูมันขึ้นสีนิดนึงนะครับ ส่วนนี้ก็จะช่วยให้หมูเนี่ยเกิดกลิ่นหอมแล้วก็ อร่อยนะครับ พอ หมูของเรานะครับเริ่มขึ้นสีน้ำตาลอ่อนๆนิดๆแล้วนะครับแล้วก็ มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ก็หรี่ไฟนะครับ งั้นผมก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ นี้ใส่ลงไปประมาณ5ช้อนโต๊ะเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ ซีอิ๊วดำนะครับมันเคลือบตัวหมูก่อนเนาะ วิธีนี้จะทำให้ตัวเนื้อหมูนะครับมี สีสวยนะครับเวลาเราตุ๋นออกมาเนาะ นี่ผมใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับใครมีซีอิ๊วดำสูตรอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องปรับเรื่องรสชาติความหวานนะครับนิดนึง เพราะส่วนนี้ผมจะตุ๋นออกมาให้มันออกมีความหวานเค็มนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับ งั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ อันนี้4 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับประมาณ1 ช้อนชา แล้วผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับให้ท่วมตัวหมูเลยเนาะ จากนั้นนะครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับผมจะใส่ขิงนะครับต้นหอมแล้วก็กระเทียมลงไปเนาะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ ความอร่อยนะครับ พอเดือดแบบนี้นะครับผมจะหรี่ไฟนะครับ ให้เหลือไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะปิดฝานะครับเคี่ยวไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากที่ตุ๋นนะครับครบ2 ชั่วโมงนะนี่เป็นแบบนี้คือแบบ โอ้โหน่ากินมากนะครับ เปื่อยนุ่มละ นะสีสันแบบ น่ากินมากๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจัดจานนะครับ แล้วก็ลองชิมกันดูเนาะหอมมากๆ ก็เสร็จร้อยครับสำหรับเมนูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วนะครับกลิ่นหอมมากเดี๋ยวผมจะลอง ชิมดูนะครับขอแบบ ชิ้นเล็กๆแล้วกัน คือแบบ นุ่มเด้ง อันนี้ต้องเป็นแบบว่าสูตรแบบซีอิ๊วญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับกลิ่นมันจะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ ราดน้ำลงไป คือแบบ น่ากินมาก ตัดดูนะครับ โอ้โห นุ่มนะครับ ดีมาก บอกเลยว่าอร่อย เนื้อหมูนุ่มนะครับ ตัวหนังก็นุ่มละ มากินก็ โรยๆแบบ ซีอิ๊วไปหน่อย คือหอมมากอ่ะ ก็สำหรับรสชาตินะครับต้องบอกเลยว่าหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มนะครับ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลย เปื่อยในที่นี้คือแบบเปื่อยพอดีพอดีนะครับ หนังมีความหนุบหนุบหนับหนับตัวเครื่องปรุงเนี่ยเข้าเนื้อนะครับ เข้าเนื้อแบบดีมาก อร่อยกลมกล่อมนะครับ แนะนำให้กินกับข้าวได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ รสชาติเนี่ยจะเป็นแบบออกเข้มๆนะครับ ออกหวานๆนะครับ มีกลิ่นหอมของขิงของตัวกระเทียมแล้วก็ต้นหอมที่เราใส่ลงไป มันจะออกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ กินกับข้าวคือฟินมากๆนะครับ แค่แบบข้าวกับตัวหมูตุ๋นซีอิ๊วของเราเนี่ย ลงตัวนะครับ ใครที่ชอบหมูสามชั้นตุ๋นเนื้อเนี่ยแนะนำให้ลองครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ